สวัสดีค่ะ เอ็ดหยังน้อมื้อนี้ค่ะ
เอาสีรังให้ปีหนูแม่พี่น้อง
อืมมื้อนี้บ่ได้ขายบ่ค่ะ
มันนี่ยุทธาเพิ่นเอาหนูมาฝากสิต้มปลาร้ามันนี่ปลาร้าเบิดกับสิปิ้งหนูพี่น้องได้หนูมาตะบานเนี่ยปิ้งหนูพี่น้องปิ้งหนู
อืมพี่น้องขาวจั๊วะเลย
บรรยากาศมันไห้ช่วงนี้พี่น้อง
หนูนานี่ก็แซ่บแล้วมันแล้วเนาะ
อ่าหนูหน้าพี่น้อง
หนูนามัน
เสียวหนูดำคือหนูขาวมีสองหนู
<laughs>
วันหยุดพอดีหนูออกมาสามตัวก็ได้จับสิปิ้งพี่น้อง
อืมเห็นบ่พี่น้อง มาเด้อมาเด้อพี่กัด
หวานหวานจ้าพี่กัดร้านลาบเพชรเกษมซิตี้เวจ้าพี่น้องปิ้งหนู
แพนร้านลาบค่ะ อาหารอีสานทำได้ทุกชนิด อันนี้มันหยังคะคืออหยังคะ
อันนี้ใบเตยตากแห้งพี่น้องเอาไว้แต่ใส่ต้มกาแฟต้มน้ำฮอนกินยามมื้อเช้า
โอ้ อืมแมนแมนแมน เป็นยารักษาโรคนำเด้อพี่น้องค่ะ
หอมห่วยห่วยโรคหยังล่ะพี่น้องบ่ฮู้จักเด้
ความดอกความดัน
โอ
โรค้ซับจอกซับจางไปหมดนั่นแหละจ้ะ
ดันไปแล้วก็ดันมา
<laughs>
ดันคลิปไปแล้วก็ดันคลิปมาพี่น้องเอ้
อืม อันแล้วหนาวได้พี่น้องเห็นบ่เนี่ย
ย ลม
หิมะลงตัวมองนี่แหม
วอยวอยใกล้
อาจักเพลงดู
ถึงธันวาสิล
เอาเอาให้จบแหม
มันหลอกว่าจะไม่แล้วก็ได้ไปดูเนาะสำนีที่ยายเจ้าบ่มีเวียกเตีย
อันนี้เพิ่น อันนี้เพิ่นก็สิขายลาบเลยพี่น้อง
เมื่อเช้าไม่ลงมาเนี่ยไม่ดูนั่นถ่ายลง
ขายพวก
TikTok ได้แล้วเนี่ย
อันนี้ก็ลูกค้าค่ะ
อะไรอีกล่ะ
เนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยไม่ดูเนี่ย
โอ้ย
วิ เอาเมื่อเช้ามีด้วยเหรอ
อ่า
เสียดายจังเลยทำไมตื่นสายยังเนี่ย ไม่งั้นละได้ช็อตเด็ดแล้วเนี่ย
ยายเจ้าบ่ลงมาติเมื่อเช้า ธุระหยังคือบ่ลงมาคะหนาวลุงกินน้ำเหรอ
ฮะ
อ่า
โอ้ยเสียดายเด้เนาะ
ขึ้นตรงเนี้ย
อืมได้ไงโอ้
ว่าไงเราคุยกันรู้เรื่อง
พี่น้องเขาเจ้าว่าลุงกินน้ำมันงามงามแม่ย่ำดันตื่นสวย
พี่แดง
ก็บ่สวยดอกค่ะ
ฮะอันอันนี้ของใครอันนี้อันไหน
โอ้
อ๋อถ้าทำเลยของ
อันนี้หมอเปา
ของพี่แดงไม่เกี่ยวเออ
เพิ่นกำลังเป็นคนดังพี่น้องค่ะ ดังไฟ
เดี๋ยวได้บอกเขา
มื้อนี้เพิ่นหยุดร้านเพิ่นหยุดจ้ะ
เขามาเอาเราก็ต้องรับผิดชอบ
แทน
อืมฉันก็จะได้บอก
ร้านลาบร้อยเอ็ด พิกัดเพชรเกษมสี่หนึ่งนะคะ
ลูกเรามาไว้นี่เราให้อืมอืมก็จะได้บอกเขา
ก้อยคมคมคมตายเบาเรื่องให้มาหาร้านแพนนะจ๊ะพี่น้อง
นี่ดีนะเราจะฟ้องไปสื่อเอียงก่อแป้งมาชอบไหมก่อนเอาแล้วไอ้แป้งมุกขนาดที่ใส่ถ้าถ้ารอรถมันมาถึงบ้านทุกถึงมาให้เราถึงไม่ทันนะไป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 ด้วยเออมันก็นี่ไปด้วยเหรอซ้อนท้ายไปเออหวานหวานมึงอ่ะนั่งกลางโอ้ยสิอัดไปอย่างคะหนูเดี๋ยวก็มีปัญหาจะปีหนู